สวัสดีค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ เราทำขนุนอ่อนต้มสุกแช่แข็งไปเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้เราก็จะทำตำขนุนกันนะคะ ก่อนไปชมคลิปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะโขลกพริกหอมกระเทียมทำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ขนุนอ่อนต้มสุกเนี่ยแหละค่ะ ลงไปโขลกในเครื่องแกงของเรานะคะ ในเครื่องแกงก็จะมีหอมกระเทียม พริกเกลือแล้วก็กะปินี่ค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ พริกของเราจะเป็นพริกป่นก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพริกป่นสีเขาก็จะเข้มมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สีแดงของพริกก็จะเข้มมากนะคะ เราจะค่อยๆใส่ขนุนอ่อนลงไปโขลกนะคะ ใส่ไปทีละนิดค่ะ โขลกให้ละเอียด จากนั้นเราก็ค่อยเติมขนุนลงไปนะคะ เราจะไม่โขลกทีเดียวทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจะไม่ละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆโขลกค่ะ ละเอียดเสร็จแล้วเราก็จะค่อยเพิ่มขนุนอ่อนลงไปนะคะ โขลกขนุนละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราจะเจียวหอมแดงกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้สุกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูบดลงไปผัดในหอมแดงของเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ หอมแดงจะไปดับกลิ่นน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ทำให้น้ำมันไม่เหม็นน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปเราจะใส่ขนุนที่เราโขลกกับพริกไว้เรียบร้อยนะคะ ลงไปผัดพร้อมกับหมูได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รอบนี้ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะว่าใช้กระทะใบเล็ก เพราะต้องผัดด้านในบ้านนะคะ ต่อไปเราจะใส่ข่าสับลงไปนะคะ นี่ค่ะ ข่าสับขาดไม่ได้เลยนะคะ จำเป็นมากสำหรับตำขนุนแบบภาคเหนือนะคะ จากนั้นก็เป็นมะเขือเทศค่ะ ลงไปผัดพร้อมกันนั่นเลยค่ะ เราจะผัดต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ตอนนี้คือหอมมาก หอมกลิ่นใบมะกรูดเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ตำขนุนหอมมาก เราจะผัดต่อนะคะ จนมะเขือเทศสุกนะคะ พอมะเขือเทศสุกเราก็จะตักออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดต่ออีกนะคะ หอมมากเลยค่ะ ใบมะกรูดเขาทำให้ตำขนุนหอมมากนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มะเขือเทศสุกหมดแล้วนะคะ ตำขนุนของเราก็พร้อมแล้วค่ะ นี่ค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ